ข้ามไปดูที่จังหวัดบุรีรัมย์กันบ้างค่ะ มีรายงานเข้ามานะคะว่าพบแม่เฒ่านอนป่วยอยู่ใต้ถุนบ้านเพียงลำพังอายุ 76 ปีแล้วค่ะ มีเพียงหลานพิการรวมถึงอาสาสมัครในหมู่บ้านที่แวะเวียนกันมาช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำแต่เบื้องต้นทางนายอำเภอพุทธไทยสงฆ์ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือค่ะ ชีวิตของแม่เฒ่าวัย 76 ปีคนนี้ได้รับการเปิดเผยจากคุณนิมิตปัทมเจริญในอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คือก่อนหน้านี้เดินทางไปดูแลพร้อมกับนายกอบต.บ้านเป้า กับทางพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแฮดก็ไปให้กำลังใจมอบสิ่งของช่วยเหลือ เดินทางไปที่บ้านเลขที่ 78 หมู่ที่ 1 บ้านหนองบัวรอง อำเภอพุทธไทยสงฆ์ซึ่งเป็นบ้านของคุณทองดีลิวไทยสงฆ์อายุ 76 ปี หรือว่าแม่เฒ่าคนนี้ค่ะ ก็ได้รับแจ้งจากคุณกิติพันธ์ผาดโผนพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์บอกว่าคุณทองดีเนี่ยค่ะนอนป่วยติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ
อาศัยอยู่ใต้ถุนบ้านตามลำพังไม่ได้มีลูกคอยดูแลมานานร่วมปี มีเพียงหลานพิการที่อยู่บ้านติดกัน รวมถึงอาสาสมัครในหมู่บ้านที่สงสารก็เลยแวะเวียนกันเข้ามาช่วยดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยาเป็นครั้งคราวตามอัตภาพ ส่วนสาเหตุที่แม่เฒ่านอนป่วยติดเตียงเป็นเพราะว่าเป็นโรคหลอดเลือดในสมองประกอบกับเป็นช่วงที่อยู่คนเดียว ประสบอุบัติเหตุตกแคร่ไม้ไผ่ก็เลยทำให้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ
ต้องนอนติดเตียงคล้ายกับว่าเป็นอัมพฤกษ์มานานร่วมปีแล้วค่ะ ส่วนบ้านที่คุณยายนั้นอาศัยอยู่ลูกชายก็ขายให้คนอื่นไปแล้ว แต่เจ้าของสงสารก็เลยให้อาศัยอยู่ไปก่อน
นี่ค่ะ
นอกจากนี้คุณกิติพันธ์ก็เล่านะคะ บอกว่าหลังจากที่มาเห็นสภาพก็รู้สึกหดหู่ใจสงสาร เพราะว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ส่วนลูกไปทำงานต่างจังหวัดก็ไม่มีใครดูแล ต้องนำเตียงคนไข้จากโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์และยารักษาโรคมาช่วยเหลือค่ะ
เราก็เลยต้องติดตามดูแลต่อเนื่องนะคะว่าคนไข้มีอาการคือมีต้องการช่วยเหลืออะไรบ้างแล้วก็จะเข้ามาดูแลนะคะเป็นระยะระยะนะคะ อ๋อคนไข้ตอนนี้คนไข้ก็ คืออย่างเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยค่ะคนไข้ไม่คือมีลูกชายคนเดียวลูกชายก็ไปขับแท็กซี่รับจ้างรายได้ก็น้อยนะคะคุณยายต้องใช้แพมเพิร์สนะคะใช้แพมเพิร์สในการเปลี่ยนแพมเพิร์สเพราะว่าช่วงนี้ถ่ายบ่อยนะคะก็ไม่มีงบตรงนี้แล้วก็ caregiver คือคนดูแลอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นจิตอาสาก็จริงแต่ว่า จิตอาสาไม่ใช่คนที่ร่ำรวยนะคะเขาเองเขาก็ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายในตัวเขาเองอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีน้ำใจตอบแทนเขาบ้างที่เขามาดูแลคนไข้นะคะ
ค่ะส่วนฝั่งของนายอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะคะก็บอกว่าในการช่วยเหลือเรื่องของชีวิตประจำวันในทุกๆวันนะคะตอนนี้ก็ประสานงานกับอาสาสมัครรวมไปถึงขอความร่วมมือกับผู้นำชุมชนชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงหมุนเวียนกันมาดูแลคุณยายค่ะเพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งในพื้นที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์มีผู้ป่วยติดเตียงลักษณะแบบนี้หลายรายด้วยกันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีคนคอยดูแลส่วนกรณีที่ไม่มีลูกหลานดูแลนะคะก็จะร่วมกันในหลายภาคส่วนดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
กรณีคุณยายเนี่ย มีบุตรหลาน แต่เพียงแต่ว่าบุตรหลานไม่ได้กลับมาดูแล ก็ต้องเป็นภาระของหมู่บ้านในการช่วยกันดูแล ในส่วนของการช่วยเหลือ พอดีว่าบ้านนี้มีความเข้มแข็งในส่วนของการเป็นจิตอาสาครับ โดยมีคุณยาย คุณป้าที่เป็นจิตอาสามาช่วยกันดูแล แล้วก็มาป้อนอาหาร ซึ่งตรงนี้หาได้ยากในสังคมของเมืองไทยปัจจุบัน ในส่วนของทางภาคราชการก็ท่านนายกก็ได้ มีการช่วยเหลือระดมทุนมาส่วนหนึ่ง ในส่วนของทางอำเภอพุทธิสงฆ์กิ่งกาชาดอำเภอพุทธิสงฆ์ก็อยู่ในแผนที่จะกลับมาเยี่ยมเยียนคุณยาย ในโอกาสต่อไปครับ
นะคะคนไทยก็ร่วมด้วยช่วยกันคุณผู้ชมท่านไหนต้องการจะช่วยเหลือคุณยายทองดีนะคะสามารถบริจาคได้ที่กองทุนเพื่อช่วยเหลือนางทองดีลิวไทยสงฆ์เลขที่บัญชี 334-042-0696 นะคะธนาคารกรุงไทยค่ะสาขาพุทธไทยสงฆ์เพื่อเป็นทุนซื้อของกินของใช้หรือว่าจะติดต่อประสานงานให้ความช่วยเหลือก็ได้นะคะสอบถามไปที่เบอร์โทรศัพท์ 081-053-2483 นายกอบต.บ้านเป้าค่ะ